สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้าวันเสาร์นี้ผม Konluk lamchee ขอนำพาทุกท่านมาเข้าครัว Konluk lamchee เพื่อที่จะรังสรรค์และก็ทำเมนูอาหารไปถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ที่วัดเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ Konluk lamchee จะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เช้าวันเสาร์นี้ Konluk lamchee จะทำการคั่วปลาแห้งนะครับคั่วเลยครับคุณผู้ชม คั่วปลาแห้ง เพื่อที่จะตำน้ำพริกครับ วันนี้ตำน้ำพริก น้ำพริกปลา ปลาแก้วปลาซิวแก้วเป็นปลาน้ำจืดนะครับคุณผู้ชม ปลาน้ำจืดวันนี้ Konluk lamchee ก็จะคั่วปลาแห้งเป็นปลาซิวแก้วนะครับ เพื่อที่จะทำเมนูอาหารตำน้ำพริกนะครับ ตำน้ำพริกปลาซิวแก้วไปวัด คั่วให้แห้งก่อนนะครับคั่วให้คั่วปลาให้สุกก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้วก็คั่วปลาให้สุกก่อนหลังจากนั้นเราก็จะมาตำน้ำพริกกัน นะครับนี่ประมาณนี้ ควันเริ่มขึ้นแล้ว ต้องใช้ทัพพี คนบ่อยๆนะครับ คนให้ปลาคละทั่วท้องกระทะนะครับหากว่าเราปล่อยไว้ไม่ไม่ ไม่คนนะครับปลาก็จะไหม้เห็นไหมครับควันขึ้นแล้วนะครับเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคช่วงนี้ขอคั่วปลาก่อนนะครับ สังเกตดูควันขโมงนะครับคุณผู้ชมคั่วโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับคั่วปลาให้แห้งนะครับคุณผู้ชม คั่วปลาให้แห้ง ควันแล้วครับเห็นไหมครับขโมงถ้าเราไม่คั่วปลาก็จะไหม้นะครับ คั่ว ขนาดคั่วอย่างนี้ขนาด Konluk lamchee ใช้ทัพพีคั่วบ่อยๆครั้งยังไหม้เลยนะครับอ่าโอเคครับได้ที่แล้วครับคุณผู้ชมพอครับพอพอพอ โอเคเดี๋ยวเราตักใส่จานไว้ครับคุณผู้ชม ตักพักใส่จานไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไปตำ ใส่ครกนะครับพักใส่จานไว้ก่อนเพื่อที่จะไปใส่ครกตำนะครับ หลังจากนั้นเราคั่วหอมกระเทียมต่อนะครับคุณผู้ชมคั่วหอมกระเทียมต่อนะครับคั่วหอมกระเทียม เพื่อที่จะตำน้ำพริกนะครับ ใส่หัวหอมลงไปคั่วด้วยกันนะครับ หัวหอมนี่ใช้สองหัวนะครับคุณผู้ชมหั่นแว่นไปเพราะว่าจะตำยากโขลกยากนะครับ คั่วพริกให้แห้งก่อน เพราะมีหอมสดอยู่แล้วนะครับ โอเคเริ่มจะได้ที่แล้วครับคุณผู้ชม เริ่มได้ที่แล้ว อ่ะโอเคแล้วมาตำกัน อ่ะนำพริกที่โขลกไว้ลงครกเลยครับคุณผู้ชม นำพริกที่คั่วไว้ลงครกเลยครับคุณผู้ชม โอเค โขลกเลยครับ อืมกระเด็นกระดอนต้องใช้มือปิดก่อนนะครับ เพราะว่าหากว่าเราไม่ปิดไว้บางทีบางครั้งเศษ เศษพริกก็จะกระเด็นเข้าตาแสบ โอเคครับช่วงที่เราโขลกพริกแล้วนะครับเราก็ เติมน้ำลงไปนะครับ เพื่อที่จะต้มน้ำปลาร้านะครับคุณผู้ชม น้ำปลาร้าเราก็ใส่ในส่วนของน้ำปลาร้าต้มสุกนี่แหละครับลงไปต้มอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับ เพื่อที่ความนัว ต้มน้ำปลาร้าต้มสุกไว้นะครับ โขลกพริกต่อโขลกพริกต่อเนี่ยเห็นไหมครับประมาณนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นนำปลา นำปลาซิวแก้วที่เราคั่วไว้นะครับ ลงไปเลยครับคุณผู้ชมลงไปเลย ครับแล้วก็โขลกต่ออีกครั้งหนึ่งครับ ตำให้ละเอียด นี่ครับตำช่วงนี้ตำปลาจะบอก ตำปลาให้ละเอียดก่อนนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม ดูที่กระทะเรานะครับ กระทะที่ต้มน้ำปลาร้าไว้แล้วเดือดแล้วนะครับปิดครับปิดปิด ครับตำปลาให้ละเอียดครับ ตำเนื้อปลาซิวแก้วที่เราคั่วไว้ให้ละเอียดก่อนนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ นี่คือทำตำน้ำพริก ปลาซิวแก้วนะครับหรือว่าป่นปลาซิวแก้วแห้งนะครับเรามาทำการคั่วก่อน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอเคหลังจากนั้นเราก็เติมในส่วนของ น้ำที่เราต้มไว้นะครับเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับคุณผู้ชม ใส่ลงไปเลยน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ ประมาณนี้ ใส่ลงไปเลย ก็จะเป็นน้ำพริกคลุกคลิก ประมาณนี้ครับ นี่ครับง่ายๆ เมนูอาหารอีสานเราสามารถดัดแปลงได้นะครับ นี่ครับ เราไม่ต้องไปทำเหลวนะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ประมาณนี้นี่ครับ ก็จะมีในส่วนของความหอมของพริกที่เราคั่วไว้นะครับพริกสดที่เรานำไปคั่วไว้นะครับแล้วก็ได้กลิ่นหอมของกระเทียมแล้วก็หอมหัวแดงที่เราไปคั่วไว้นะครับทีนี้เราก็เริ่มปรุงเลยนะครับคุณผู้ชม เราก็ปรุงนะครับ ปรุงเลย ในส่วนของเครื่องปรุงก็มี ในส่วนของเครื่องปรุงก็มีน้ำปลานะครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลานะครับ ประมาณช้อนหนึ่ง ผงชูรส ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม คลุกเคล้าคนให้เข้ากันนี่คือน้ำพริกปลาแห้งนะครับเป็นน้ำพริกปลาแห้งปลา ปลาซิวแก้ว น้ำจืด ประมาณนี้นะครับได้แล้วนะครับ ทีนี้มาใส่หอมสดครับ หอมสดเราก็หั่นไปเลย หั่นใส่ไปเลยครับคุณผู้ชมนี่คือหอมสดนะครับ ง่ายๆเมนูอาหารอีสานนะครับ นี่ประมาณนี้ เป็นน้ำพริกปลาซิวแก้วแห้งนะครับ เราสามารถที่จะนำมาดัดแปลงอาหารได้เยอะแยะนะครับคั่วกินกับน้ำพริกก็ได้นะครับสำหรับปลาซิวแก้วนะครับ ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากให้เปรี้ยวนะครับก็เป็นเสมือนลาบแหละถ้าหากว่าใครอยากให้เปรี้ยวก็บีบ น้ำมะนาวลงไปนิดนึงอร่อยครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับโอเค ทีนี้เราก็ตักใส่ถ้วยนะครับ ไปวัดครับคุณผู้ชม วันนี้มีเมนูอาหารตำน้ำพริก ปลาซิวแก้วนะครับปลาซิวแก้วคั่วไปวัด เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมนี่คือเมนูอาหารง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมนี่คือทำอาหารเมนูตำน้ำพริกปลาซิวแก้วแห้งไปวัดนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผม Konluk lamchee ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนจากการเช็คเช็คเหมือนเดิมคุณผู้ชมที่เคารพรักท่านอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีเงินมีทองใช้กันเยอะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ